ถ้าหากคุณกำลังมองหาโปร YouTube ที่ทั้งถูกและดีอยู่แล้วก็ งั้นผมขอแนะนำ Youtube Premium ในราคาสุดพิเศษเพียง 69 บาท จากราคาปกติ 209 บาท ใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS แล้วถ้าถามว่า Premium ดียังไง 1. คุณสามารถดูคลิปวิดีโอแบบไม่มีโฆษณาคั่น 2. ดาวน์โหลดวิดีโอไว้ดูแบบออฟไลน์ 3. ล็อกหน้าจอขณะฟังเพลง หรือตอนฟังสปอย MJ ก็ยังได้ ถูกใจมากอันนี้ และแถมให้อีกกับ YouTube Music สำหรับคนที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจ โดยคุณสามารถฟังเพลงได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใช้อีเมลตนเองสมัครได้ หรือถ้าติดโปรเก่าอยู่ ก็สามารถย้ายได้เลยไม่ต้องกังวล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัคร แอดไลน์ไปเลยที่ @pmyt24 หรือจะสแกน QR Code ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอย เรื่องราวของชายผู้เกิดเป็นหอยใน สังข์ทอง 2522 คำเตือน คลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากวรรณกรรมพื้นบ้านที่เล่าต่อกันมาหลายชั่วอายุคน อาจมีการเพิ่มเติมเสริมแต่ง และดัดแปลงเพื่อความสนุกฉับไว ทางผู้จัดทำมิได้มีเจตนาล่วงเกินจากใจจริง หากมีความผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ เมืองยศวิมล มีท้าวยศวิมลเป็นกษัตริย์ปกครองเมือง พระองค์ทรงมีมเหสีอยู่สองฝ่าย โดยฝ่ายขวา ชื่อพระนางจันเทวี ผู้ทรงเป็นที่รักใคร่ของประชาชน พระทรงมีความเมตตากรุณา คอยดูแลทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ส่วนฝ่ายซ้ายคือพระนางจันทา หญิงสาวผู้โหดร้ายเห็นแก่ตัว และคอยอิจฉาริษยาพระนางจันเทวีอยู่ตลอดในคืนหนึ่ง ขณะที่ท้าวยศวิมลกำลังบรรทมอยู่นั้น พระองค์ก็ทรงสุบินฝันไปว่าได้คว้าลูกไฟที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า ด้วยความฉงน พระองค์จึงนำเรื่องความฝันมาให้โหรหลวงทำนายทายทัก โดยโหรหลวงได้บอกว่าความฝันนี้เป็นฝันดี เพราะจะมีเทพบุตรลงมาจุติเป็นพระโอรสของพระองค์ โดยจะมาเกิดในพระครรภ์ของพระนางจันเทวี แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่พอถึงวันประสูติกลับปรากฏว่าพระโอรสที่เกิดมานั้นดันเป็นหอยสัง เล่นซะคนทั้งเมืองถึงกับงง ขนาดคนสปอยยังงง เหตุการณ์สุดประหลาดเช่นนี้ มันจึงเป็นโอกาสที่พระนางจันทราจะกำจัดพระนางจันเทวีให้พ้นทาง โดยพระนางจันทราได้สั่งให้นางปริงคนใช้ส่วนตัวไปติดสินบนโหรหลวง ให้แต่งเรื่องใส่ร้ายพระนางจันเทวีว่าพระโอรสหอยสังที่เกิดมาเป็นเด็กปีศาจกาลกินี จะทำให้บ้านเมืองเกิดความหายนะพบกับภัยพิบัติสารพัดตอนแรกท้าวยศวิมลก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อยแต่พอพระนางจันทามาบิ้วเพิ่มว่าถ้าพระองค์หลงเมียมากกว่าห่วงประชาชนก็ตามใจนะเพคะนั่นทำให้ท้าวยศวิมลไม่มีทางเลือกนอกจากจำใจขับไล่ชายาผู้เป็นที่รักออกจากเมืองไปหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้โหรหลวงที่รับสินบนถึงกับสำนึกผิดเขาจึงนำเงินไปคืนและตบนางปลิงจนจ่อยไปเลยส่วนพระนางจันเทวีก็ได้แต่เดินอุ้มลูกน้อยหอยสังเล่ร่อนไปเรื่อยเดินอยู่แบบนั้นทั้งวันข้าวน้ำก็ไม่มีกินแต่เหมือนฟ้ายังเห็นใจโชคดีที่มีตายายแถวนั้นมาพบเข้าทั้งสองจึงรีบพาพระนางจันเทวีกลับมาพักผ่อนที่บ้านพอกินข้าวพักกายพักใจเสร็จตากับยายจึงถามไถ่ว่าอีหนูเป็นใครมาจากไหนล่ะและทำไมถึงมาเดินเล่ร่อนอยู่คนเดียวแบบนี้ทางพระนางจันเทวีก็ไม่อยากบอกความจริงว่าตนเป็นเจ้าจึงโกหกไปว่าหนูเป็นคนในเมืองทะเลาะกับสามีหนูจึงพาลูกหนีเข้ามาตากับยายก็งงไหนล่ะลูกเองพอพระนางบอกว่าก็หอยสังนี่ไงจ้าลูกหนูตากับยายก็ยิ่งงงหนักเข้าไปใหญ่ถ้าจะบ้าแต่เอาเถอะลูกก็ลูกไหนๆเองก็หนีผัวมาแล้วก็อยู่กับตายายซะที่นี่แหละทางพระนางจันเทวีก็ไม่รู้จะไปที่ไหนจึงตัดสินใจอาศัยอยู่กับตายายคอยช่วยทำนาทำไร่อย่างขยันขันแข็งไม่มีบ่นแม้สักคำจนเวลาผ่านไปเร็วถึง5 ปีเต็มมีอยู่วันหนึ่งที่พระนางจันเทวีและตากับยายได้ออกไปทำนาตามปกติพอทั้งหมดออกจากบ้านไปแล้วก็มีเด็กชายตัวน้อยโผล่ออกมาจากหอยสังและลงมือทำงานบ้านแทบทุกอย่างเพราะจริงๆแล้วเด็กชายคนนี้ก็คือพระสังลูกชายของพระนางจันเทวีที่แอบอยู่ในหอยมาตั้งแต่เกิดซึ่งตอนนี้เขาก็มีอายุครบ5 ขวบแล้วพระสังจึงตัดสินใจแอบออกมาช่วยแม่ทำงานบ้านพอทุกคนกลับจากทำนาจะได้กินข้าวพักผ่อนให้สบายตัวจากนั้นพอทั้งสามกลับมาถึงบ้านในตอนค่ำพวกเขาก็ถึงกับประหลาดใจว่าทำไมบ้านถึงดูสะอาดตาขนาดนี้แถมยังมีกับข้าวกับปลาเตรียมไว้ให้เสร็จสรรพพระนางจันเทวีเห็นแบบนั้นก็เริ่มสงสัยหรือจะเป็นพระสังลูกของเราพระนางจึงวางแผนบอกตากับยายว่าเราจะออกไปขอข้าวเพื่อนบ้านกินเพราะตอนนี้กับข้าวที่มีมันไม่พอทางพระสังที่แอบอยู่ในหอยพอได้ยินว่าแม่ยังไม่อิ่มก็แอบออกมาทำกับข้าวเพิ่มให้แม่ส่วนพระนางจันเทวีและตากับยายที่แอบอยู่ข้างนอกก็เห็นเข้าเต็มๆว่ามีเด็กชายรูปงามโผล่ออกมาจากหอยพระนางจันเทวีเห็นแบบนั้นก็ดีใจมากรีบพุ่งเข้าไปทำลายหอยทิ้งเพื่อไม่ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหนีกลับเข้าหอยอีกพอพระสังเห็นหอยสุดรักโดนทำลายก็ถึงกับร้องไห้กระจองงองแงเพราะหอยนี้ก็เปรียบเสมือนห้องนอนของเขามันเป็นไปได้แฮะจนสุดท้ายแม่กับลูกชายก็ปรับความเข้าใจกันได้แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นท่านหมื่นอินข้าราชการผู้จงรักภักดีต่อพระนางจันเทวี ก็รู้สึกเริ่มเป็นห่วงพระนาง จึงติดตามมาแอบดูชีวิตความเป็นอยู่ของพระนางแบบห่างๆ พอหมื่นอินเห็นว่าพระสังออกมาจากหอยก็ดีใจมาก ถ้าเป็นแบบนี้ทั้งสองแม่ลูกคงกลับเข้าเมืองได้แล้ว หมื่นอินจึงรีบนำข่าวไปเล่าให้คนในวังฟัง แต่เผอิญนางปิงคนใช้ส่วนตัวของพระนางจันทราก็แอบมาได้ยินเหมือนกัน มันจึงนำเรื่องไปฟ้องพระนางจันทราเพราะพระนางรู้เข้าก็กลัวว่าพระนางจันเทวีจะกลับมาแย่งทุกอย่าง พระนางจึงเข้ากราบทูลท้าวยศวิมลว่าตอนนี้พระนางจันเทวีที่ถูกขับไล่ออกจากเมือง แอบเป็นชู้กับหมื่นอินจนมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน พอท้าวยศวิมลได้ฟังก็โกรธมาก โกรธจนหน้ามืดตามัว และสั่งให้เพชฌฆาตไปจับตัวพระนางจันเทวีกับพระสังมา จากนั้นก็ให้ฆ่าพระสังต่อหน้าพระนางจันเทวีเสีย เพื่อให้มันตรอมใจตายตามลูกมันไปอย่างทรมาน นี่แกจะโหดไปไหนเนี่ยหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาทางพระสังที่กำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน กระทั่งในตอนนั้น ทีมเพชฌฆาตก็ตามหาพระสังจนพบ แต่เพื่อให้ภารกิจไม่ผิดพลาด พวกเขาจึงลองถามให้แน่ใจ ว่าหนูคือพระสังลูกพระนางจันเทวีใช่ไหม พระสังที่ไม่รู้ว่าแม่ของตนเป็นเจ้า ก็เลยตอบไปว่า แม่หนูชื่อจันเทวีเฉยๆจ้าไม่ใช่พระนาง ตอนนี้แม่กำลังทำฟักทองแกงบวชอยู่ในบ้าน พวกลุงกินกับหนูไหมจ๊ะ พอลุงเพชฌฆาตได้ฟังน้ำเสียงที่มีแต่ความเมตตากรุณา เขาก็รู้ได้ทันที ว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นลูกของพระนางจันเทวีแน่นอน อีกทั้งลุงเพชฌฆาตก็ทำใจฆ่าพระสังไม่ลง เพราะพระสังนั้นเป็นเด็กดีเกินไป แถมหน้าตาก็ยังคล้ายท้าวยศวิมลมาก เหตุใดพระองค์ท่านจึงเชื่อว่าพระสังเป็นลูกชู้ แต่ถ้าไม่ฆ่าพระสังตอนนี้ อนาคตภายภาคหน้าท้าวยศวิมลก็ต้องส่งคนมาฆ่าพระสังอีกเป็นแน่ ลุงเพชฌฆาตจึงตัดสินใจ อุ้มพระสังไปมัดกับแพและปล่อยให้แพลอยไปตามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ทางพระนางจันเทวีและตากับยายที่เห็นพระสังถูกลักพาตัว ก็รีบตามไปติดๆแต่ระหว่างทางพวกเขาก็ได้พบกับหมื่นอินที่ถูกขับไล่ออกมาจากเมืองเหมือนกันหมื่นอินจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้พระนางฟัง ว่าตอนนี้เราทั้งคู่ถูกพระนางจันทราใส่ร้ายว่าเป็นชู้กันทำให้ท้าวยศวิมลส่งคนมาจับพระนางกับพระสังไปฆ่าในวัง พอพระนางจันเทวีเข้าใจเรื่องราวก็ล้มแทบจับทำไมชีวิตถึงเจอแต่เรื่องเลวร้ายไม่หยุดหย่อน จากนั้นทั้งหมดก็บังเอิญได้พบกับลุงเพชฌฆาตที่เดินทางกลับมาสารภาพกับพระนางจันเทวี ว่าตอนนี้พระสังถูกลอยแพไปในมหาสมุทรแล้ว พระนางโปรดให้อภัยกระหม่อมด้วย พอพระนางได้ยินแบบนั้น หัวอกคนเป็นแม่ก็แทบจะระเบิด เหมือนดั่งสวรรค์กลั่นแกล้ง พระนางเพิ่งได้อยู่กับลูกในร่างมนุษย์แค่แป๊บเดียว ก็ต้องมาถูกพรากจากกัน พระนางจันเทวีจึงขอสาบาน ไม่ว่าพระสังลูกแม่จะไปอยู่ที่ไหน แม่จะต้องตามหาลูกให้เจอ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึง10 วัน ทางพระสังที่ถูกคลื่นทะเลซัดจนหมดสติ แพก็ลอยมาขึ้นฝั่งณเกาะยักษ์ที่มีนางพันธุรัตน์เป็นผู้ปกครอง พอนางพันธุรัตน์เห็นหน้าพระสังก็นึกเอ็นดูในความน่ารักน่าทนุถนอม อยากจะรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม แต่นางก็เกรงว่าเด็กน้อยจะกลัว ถ้ารู้ว่าที่นี่เป็นเกาะยักษ์ นางพันธุรัตน์จึงสั่งให้บ่าวไพร่ทุกคนแปลงกายเป็นมนุษย์ พอพระสังตื่นได้สติ เขาก็เอาแต่ร้องเรียกหาพระนางจันเทวีผู้เป็นแม่ ทางนางพันธุรัตน์จึงปลอบใจเด็กน้อยว่าให้พักอยู่ที่เกาะนี้ก่อน เดี๋ยวหนูโตเป็นหนุ่มเมื่อใด ฉันจะพาหนูไปหาแม่แท้ๆเอง พระสังได้ยินแบบนั้นก็เชื่อใจ และฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมของนางพันธุรัตน์นับตั้งแต่บัดนั้น แล้วเวลาก็ได้กดสคิปไปอย่างรวดเร็วถึง10 ปี จนบัดนี้พระสังได้อายุครบ 15 ปีบริบูรณ์ อีกทั้งยังเก่งกล้าวิชาต่อสู้และเวทมนต์คาถา เนื่องจากนางพันธุรัตน์ผู้เป็นแม่บุญธรรม เป็นผู้ฝึกสอนให้กับมือ นางรักพระสังประดุจดังลูกแท้ๆ เรียกได้ว่าห่างจากพระสังไม่ได้เลย ไม่งั้นอกแตกตายแน่ แต่ทางพระสังนั้นกลับคิดถึงแต่พระนางจันเทวีผู้เป็นแม่แท้ๆ เพราะนี่มันก็ตั้ง10 ปีแล้ว เขาคอยเฝ้าถามแม่พันธุรัตน์อยู่ตลอด ว่าเมื่อไหร่จะพาเขาไปตามหาแม่จันเทวีสักที ทางนางพันธุรัตน์ก็ไม่มีทางเลือก นางจึงรับปากว่าหลังกลับจากบำเพ็ญเพียรในป่ารอบนี้ แม่จะพาลูกไปตามหาแม่จันเทวีเอง ซึ่งก่อนจะไปป่า นางพันธุรัตน์มักจะสั่งพระสังไว้เสมอ ว่าห้ามเข้าไปที่หลังถ้ำเด็ดขาดตั้งแต่เล็กจนโต พระสังก็เชื่อฟังคำสั่งแม่มาตลอด แต่อย่างว่าตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นวัยคะนอง จึงมีความสงสัยอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดา ดังคำที่ว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ พระสังจึงตัดสินใจแอบเข้าไปที่หลังถ้ำจนได้พบกับซากกระดูกของคนและสัตว์มากมายกองรวมกันอยู่ทำให้พระสังรู้ทันทีว่าแม่พันธุรัตน์ที่เลี้ยงดูเข้ามานั้น เป็นยักษ์กินคนสุดน่าเกลียดน่ากลัว แต่พระสังก็ทำใจดีสู้เสือ เดินต่อไปในห้องชั้นในสุด กระทั่งเขาได้พบกับบ่อทองคำพระสังที่สงสัยจึงลองเอานิ้วก้อยจุ่มลงไป แล้วปรากฏว่านิ้วก้อยของเขาก็กลายเป็นสีทอง พระสังจึงวัดใจลงไปอาบทั้งตัว จนร่างกายปลดล็อกเป็นสกรีนสีทองสุดงดงาม เปรียบดังเป็นร่างอวตารของเทวดา มีหนำซ้ำพระสังยังได้พบกับไอเทมวิเศษ3อย่าง นั่นคือรูปเงาะที่เมื่อสวมใส่ พระสังก็จะกลายเป็นเงาะป่าตัวดำสุดอัปลักษณ์เหมาะมากสำหรับการใช้อำพรางตัว ส่วนไอเทมที่2ก็คือเกือกทองหรือรองเท้าบินได้ และสุดท้ายก็คือไม้พรองที่ทรงอานุภาพ หลังจากได้ของวิเศษมาครอบครอง พระสังก็ตัดสินใจหนีออกจากถ้ำเพื่อไปตามหาแม่จันเทวีของตน เล่นซะพวกบ่าวไพร่พากันตามหาพระสังเสียยกใหญ่ เป็นเวลาเดียวกันที่นางพันธุรัตน์กลับมาจากป่า พอนางได้รู้ว่าพระสังหนีไปแล้ว ก็ตกใจมาก และสั่งให้ทุกคนรีบตามหาให้ทั่วเกาะ กระทั่งนางพันธุรัตน์สังเกตเห็นพระสังอยู่บนยอดเขา ก็ร้องอ้อนวอนให้ลูกชายลงมาหา ทางพระสังที่รู้ว่าแม่พันธุรัตน์เป็นยักษ์ก็กลัวจะถูกจับกิน จึงดื้อดึงไม่ยอมลงไปหาทำให้นางพันธุรัตน์ได้แต่ร้องไห้เรียกลูกชายอย่างสุดเสียง จนหน้าอกเริ่มแน่นหายใจไม่ออก กระทั่งนางพันธุรัตน์เริ่มไอเป็นเลือด แต่พระสังก็ยังไม่ยอมลงมาเสียที เมื่อรู้ตัวว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไม่ลงมาหาแน่แล้ว นางพันธุรัตน์จึงบอกพระสังว่า ลูกแม่ แม่จะเขียนคาถามหาจินดามนต์ด้วยเลือดของแม่ไว้ตรงนี้ มันคือคาถาเรียกสัตว์จตุบาทและมัจฉาชาติทุกชนิด แม่ให้ลูกติดตัวไว้ เพื่อใช้สำหรับหาเนื้อหาปลาเวลาอับจน ลูกสังของแม่ แม่รักลูกนะ เมื่อเขียนคาถาจบครบหลักสูตร นางพันธุรัตน์ก็ขาดใจตายเพราะความรักทันที พอพระสังเห็นแม่ตายไปต่อหน้า เขาก็ตัดสินใจลงมากราบแม่เป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับบอกบ่าวไพร่ให้นำร่างของแม่พันธุรัตน์กลับไปเก็บไว้ที่ถ้ำวันใดที่พระสังหาแม่แท้ๆเจอแล้ว พระสังจะกลับมาสร้างเมรุถวายพระเพลิง จัดพิธีศพให้แม่พันธุรัตน์อย่างสมเกียรติ เอาตรงๆดูแล้วขัดใจมาก แกลงมาแต่แรกก็จบแล้ว แถมให้นำศพไปเก็บ สมัยนั้นมีโลงเย็นที่ไหน กว่าจะกลับมาศพเน่าพอดี แต่ช่างเถอะครับ หลังจากทำแม่พันธุรัตน์อกแตกตาย พระสังก็สามารถท่องจำคาถามหาจินดามนต์ได้อย่างขึ้นใจ และได้สวมรูปเงาะออกเดินทางต่อไป จนพระสังที่เริ่มเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ก็ได้แวะพักที่เมืองสามนนคร จากนั้นภาพก็ตัดมาในวังหลวงของเมืองสามนนคร ที่มีท้าวสามนและพระนางมนทราทำหน้าที่ปกครองเมืองอยู่ ซึ่งทั้งสองก็มีพระธิดาหญิงล้วนถึง7พระองค์ เมื่อทั้ง7เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์กลายเป็นสาวเต็มตัว มันก็ถึงเวลาที่พวกเธอจะมีคู่ครองเป็นของตนเองท้าวสามนจึงได้จัดพิธีเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่ โดยการเชิญเจ้าชายจากเมืองต่างๆ มาให้องค์หญิงทั้ง7เลือก ถ้าพวกเธอโยนพวงมาลัยไปให้ใคร ก็แปลว่าคนคนนั้นคือพระสวามี โดยองค์หญิง6คนแรก สามารถเลือกคู่ครองของตนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งองค์แรกก็คือวิลาวันอภิเษกกับเจ้าชายสัทธา องค์ที่สองคือพันภกา อภิเษกกับเจ้าชายสาธี องค์ที่สามคือพนารัตน์อภิเษกกับเจ้าชายศรีหราช องค์ที่สี่คือปัทมา อภิเษกกับเจ้าชายสาธุ องค์ที่ห้าพกากอง อภิเษกกับเจ้าชายสุรธี องค์ที่หกคือประคองยศ อภิเษกกับเจ้าชายมโนรม มันเหมือนขบวนการห้าสียังไงไม่รู้ แต่สำหรับองค์หญิงคนสุดท้ายที่ชื่อว่ารจนา กลับดื้อดึงไม่ยอมเลือกคู่ เพราะตอนนี้เธอยังไม่พร้อม นั่นทำให้ท้าวสามนกับพวกพี่ๆโมโหมาก ที่รจนาเอาแต่ใจตนเองทำให้พ่อแม่ต้องขายขี้หน้า อุตส่าห์หาเจ้าชายมาให้เลือกตั้งมากตั้งมาย กลับไม่เอาสักคนท้าวสามนจึงประชดลูกสาว โดยการสั่งให้อมาตย์ไปออกประกาศให้ผู้ชายที่เป็นสามัญชนคนธรรมดาทั้งเมือง มาเข้าพิธีคัดเลือกเพื่อเป็นคู่ครองของรจนา ในเมื่อไม่เอาเจ้าชายก็เอาประชาชนเป็นผัวก็แล้วกันซึ่งก็เหมือนดังพรหมลิขิตเพราะในบรรดาผู้ชายทั้งเมืองก็มีพระสังในร่างเจ้าเงาะมาเข้าคัดเลือกด้วยเหมือนกันและที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อรจนาได้พบเจ้าเงาะนางกลับมองเห็นเขาเป็นพระสังร่างทองอย่างกับว่าทั้งคู่เกิดมาเป็นเนื้อคู่กันอย่างนั้นแหละแถมรจนายังมองเห็นอยู่คนเดียวซะด้วยแน่นอนครับหล่อขนาดนี้รจนาจึงเกิดอาการปลิงและโยนมาลัยเลือกเจ้าเงาะเป็นพระสวามีทำให้คนทั้งเมืองถึงกับตกใจกันใหญ่นี่เจ้าหญิงผู้เลอโฉมกับเลือกเจ้าเงาะป่าบ้าใบ้เป็นผัวนั่นทำให้ท้าวสามนอับอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีพระองค์จึงสั่งเนรเทศรจนากับเจ้าเงาะให้ไปอาศัยอยู่ที่กระท่อมกลางนาท้ายเมืองเอ้าแล้วแกสั่งให้สามัญชนเข้ามาทำไมเนี่ยทางรจนาเมื่อได้มาอยู่กินกับเจ้าเงาะในช่วงแรกรจนาก็รู้สึกโมโหตัวเองมากว่าอะไรมาเข้าสิงเธอถึงเลือกเจ้าเงาะตัวดำมาทำผัวส่วนเจ้าเงาะก็พยายามเอาใจเธอทุกอย่างแถมยังชวนรจนาเล่นจ้ำจี้บนเตียงตามภาษาผัวเมียแต่รจนากลับทำท่ารังเกียจไม่อยากจะเข้าใกล้แต่เจ้าเงาะก็ตื้อแล้วตื้ออีกทำให้รจนาเหลืออดเอาอีโต้ไล่ฟันเล่นซะเจ้าเงาะถึงกับหงอยและก็เดินเข้าห้องไปแต่สุดท้ายพระสังก็ตัดสินใจถอดรูปเงาะให้รจนาดูพร้อมกับอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังทางรจนาเมื่อได้เห็นพระสังร่างจริงก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือลากพระสังเข้าห้องไปฟัดกันทั้งคืนหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ครองรักกันอย่างมีความสุขทำไร่ทำนาอย่างพออยู่พอกินหลังบ้านก็มีผักสดที่ปลูกให้เก็บหรือถ้าอยากจะกินเนื้อสัตว์ก็ใช้คาถามหาจินดามนแค่นี้ก็ได้เนื้อสัตว์มากินแบบสบายๆส่วนทางท้าวสามนที่ยังอับอายไม่หายพระองค์จึงวางแผนกำจัดเจ้าเงาะทิ้งซึ่งพระองค์ก็ออกอุบายว่าพระองค์จะทำพิธีบวงสรวงเทวดาโดยใช้เนื้อปลา100ตัวและเนื้อสัตว์1ตัวโดยคนที่ต้องไปหาปลากับเนื้อก็คือลูกเขยทั้ง7ถ้าใครหามาไม่ได้มีโทษถึงประหารชีวิตซึ่งทางรจนากับพระสังในร่างเจ้าเงาะเมื่อรู้ข่าวก็ไม่ได้วิตกกังวลหรือเดือดร้อนอะไรหาปลากับเนื้อแค่นี้สบายเห็นเห็นโดยพระสังนั้นรีบตรงเข้าป่าและกลายเป็นร่างสกินทองเพื่อร่ายคาถามหาจินดามนเรียกปลาเรียกสัตว์มาเป็นจำนวนมากส่วนทางหกเขยขนาดขนกันมาเป็นกองทัพแต่หาทั้งวันก็ยังไม่ได้สักตัวแถมยังเกือบพลาดถูกจระเข้กินซะเองอีกแต่แล้วทั้งหกเขยก็บังเอิญมาพบกับพระสังร่างทองพวกเขาเลยนึกว่าพระสังเป็นเทวดาเจ้าที่คอยปกปักรักษาสัตว์ในป่าทั้งหกจึงเข้าไปกราบขอปลากับเนื้อพระสังเห็นแบบนั้นก็เข้าทางจึงบอกกับหกเขยว่าได้ข้าจะให้ปลากับเนื้อแก่พวกเจ้าแต่มีข้อแม้นะนั่นคือพวกเจ้าทั้งหกต้องโดนเฉือนปลายจมูกและใบหูซึ่งทั้งหกเขยก็ไม่มีทางเลือกจึงตอบตกลงทนเจ็บไป จากนั้นทุกคนก็เร่งเดินทางกลับมาในวังหลวง ปรากฏว่าพวกหกเขยที่โดนเฉือนปลายจมูกกับใบหู นั้นหาปลามาได้แค่คนละ2ตัว ส่วนเนื้อนั้นไม่มีติดมือมาเลย แต่ทางเจ้าเงาะป่ากลับหาปลาได้ถึง200ตัว แถมยังได้เนื้อแพะตัวใหญ่มาอีกตั้ง1ตัว เล่นสะท้าวสามนโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ที่ไม่สามารถทำอะไรเจ้าเงาะได้เลย พระองค์จึงสั่งยกเลิกพิธีบวงสรวง และบอกให้ทุกคนแยกย้ายจะไปไหนกันก็ไป แต่ท้าวสามนนั้นก็ยังไม่ละความพยายาม พระองค์จึงตัดสินใจจะส่งคนไปฆ่าเจ้าเงาะทิ้ง แต่ตอนนั้นเองทางอำมาตย์ก็เดินทางมารายงานว่า ตอนนี้เมืองของเรากำลังถูกข้าศึกปริศนายกทัพมาโจมตี พร้อมทั้งยังส่งสารท้ารบมาให้พระองค์ ว่าภายใน7วัน ถ้ายังไม่มีใครเอาชนะแม่ทัพของข้าศึกได้ เมืองสามนนครแห่งนี้ต้องตกเป็นของพวกมัน เมื่อโดนท้าขนาดนี้ท้าวสามนไม่มีทางยอมเด็ดขาด พระองค์จึงส่งหกเขยออกไปสู้ แต่สุดท้ายทั้งหกก็พ่ายแพ้กลับมาอย่างน่าอับอายทำให้ท้าวสามนเริ่มวิตกกังวล ตอนนี้ทั้งเมืองไม่มีใครเก่งกล้าสามารถจะออกไปสู้แล้ว เหลือก็แต่เพียงเจ้าเงาะป่าลูกเขยคนที่7เท่านั้นท้าวสามนจึงไม่มีทางเลือก พระองค์กับพระนางมณฑาจึงต้องบากหน้าไปขอร้องให้เจ้าเงาะออกไปสู้เพื่อบ้านเมือง แต่เจ้าเงาะก็ไม่สน ตลอดเวลาที่ผ่านมามีแต่คนรังเกียจเงาะเห็นเงาะเป็นตัวประหลาดทีงี้จะมาขอให้ช่วย พระนางมณฑาเห็นแบบนั้น จึงบอกเจ้าเงาะว่าถ้าเมืองเราแพ้ ผู้หญิงทุกคนต้องถูกยึดไปเป็นเชลยทั้งหมด รวมถึงรจนาด้วย เจ้าเงาะได้ยินแบบนั้นจึงเปลี่ยนใจ ใครจะมาเอารจนาของข้าไปย่ำยีไม่ได้ พอกล่าวจบ เจ้าเงาะจึงถอดรูปกลับเป็นพระสังร่างทอง เล่นซัพพนางมนทาผู้เป็นแม่ยาย ถึงกับตาค้างในความหล่อ ส่วนท้าวสามนพอรู้ความจริงก็เข้ามากอดพระสังซะแน่น พร้อมกับกล่าวขอโทษสำหรับเรื่องไม่ดีที่เคยกลั่นแกล้ง พระสังก็ไม่ได้โกรธเคืองอันใด พร้อมกับอาสาไปสู้กับข้าศึกเพื่อปกป้องรจนางกับบ้านเมือง สุดท้ายด้วยความเก่งกาจของพระสังร่างซุปเปอร์ไซย่าสีทอง พระองค์ก็สามารถเอาชนะข้าศึกจนพวกมันต้องถอยทัพหนีกลับไปทำให้พระสังกลายเป็นวีรบุรุษของเมืองสามนนครนับแต่นั้น เหมือนทุกอย่างจะจบลงด้วยดี แต่ก็ยังมีสิ่งที่พระสังต้องทำอยู่ นั่นคือการตามหาแม่จันเทวี เวลาผ่านไปนับเดือน พระสังก็สวมรูปเงาะบินหาแม่ไปในทุกที่ จนกระทั่งเหมือนสวรรค์เมตตา พระสังบังเอิญมาเจอแม่ที่กำลังออกตามหาพระสังอยู่เช่นกัน โดยพระนางจันเทวี ได้ท่านหมื่นอินกับลุงเพชฌฆาตเป็นคนคอยติดตามดูแลตลอดการเดินทาง หลังจากที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการ ในที่สุดแม่กับลูกที่พลัดพรากจากกันมานับ10 ปี ก็ได้กลับมาพบกันเสียที เป็นอันจบเรื่องราวของสังทองลงอย่างสมบูรณ์ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับสังทอง 2522 แล้วหนังเรื่องนี้ทั้งในเว็บ IMDb และเว็บมะเขือเน่า ก็ไม่มีการลงคะแนนใดๆไว้เลย เกร็ดความรู้เล็กน้อย หนังเรื่องสังข์ทอง 2552 ไม่ได้เปิดเผยวันฉายโรง เปิดเผยเพียงแค่ปีพ.ศ.เท่านั้น และกำกับโดย คุณวินัย วรรณเสวก อีกทั้งเรื่องทุนสร้างและรายได้ ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ